อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พระธรรม อิสยาห์บทที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด และพระธรรม สอง เธสะโลนิกาบทที่ สอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ ห้าสิบหก พันธสัญญาที่ครอบคลุมทุกคนผู้เชื่อฟังพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงรักษาความยุติธรรมและทำความชอบธรรม เพราะความรอดของเราใกล้มาถึง และความชอบธรรมของเราจะแผ่ออก ความสุขย่อมมีแก่คนที่ทำเช่นนี้ และแก่มนุษย์ผู้มันไว้มั่น คือผู้รักษาวันสะบาโต ไม่ทำให้วันนั้นเสื่อมเสีย และรักษามือของเขาจากการทำชั่วร้ายใดๆ และให้คนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระยาเวห์กล่าวว่า พระยาเวห์จะทรงแยกข้า จากชนชาติของพระองค์แน่ และอย่าให้ขันทีพูดว่า ดูสิ ข้าเป็นต้นไม้เหี่ยวแห้ง เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเกี่ยวกับบรรดาขันทีผู้รักษาวันสะบาโตของเราผู้เลือกในสิ่งที่เราพอใจและยึดมั่นในพันธสัญญาของเรา เราจะให้อนุสรณ์แก่เขาทั้งหลายภายในนิเวศและภายในกำแพงของเราที่ดีกว่าบุตรชายและบุตรหญิงเราจะให้ชื่อนิรันดร์แก่เขาทั้งหลายซึ่งจะไม่ถูกตัดออกเลยและคนต่างชาติผู้เข้าจารีตถือพระยาเวห์เพื่อปรนนิบัติพระองค์และรักพระนามของพระยาเวห์และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ทุกคนที่รักษาวันสะบาโตไม่ให้เสื่อมเสียและยึดมั่นในพันธสัญญาของเราเราจะนำพวกเขามายังภูเขาบริสุทธิ์ของเราและทำให้เขาชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐานของเราเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของเขาและเครื่องบูชาของเขาจะเป็นที่โปรดปรานบนแท่นบูชาของเราเพราะนิเวศของเรานั้นเขาจะเรียกว่านิเวศอธิษฐานสำหรับทุกชนชาติพระยาเวห์องค์เจ้านายผู้ทรงรวบรวมอิสราเอลที่กระจัดกระจายตรัสว่าเราจะรวบรวมคนอื่นมาไว้กับเขานอกจากพวกที่ได้รวบรวมไว้แล้วความเสื่อมโทรมของผู้นำอิสราเอลพวกเจ้าสัตว์ทั้งหมดในทุ่งจงมากินสิทั้งพวกเจ้าสัตว์ทั้งหมดในป่ายามของเขาตาบอดเขา ทุกคนไร้ความรู้เขาทุกคนเป็นสุนัขใบ้ไม่สามารถเห่าได้แต่ฝันได้แต่นอนรักแต่จะหลับพวกสุนัขหิวจัดไม่เคยรู้จักอิ่มพวกเขาคือผู้เลี้ยงแกะที่ไม่มีความเข้าใจเขาทุกคนหันไปตามทางของเขาเองแต่ละคนล้วนหากำไรให้ตัวเองโดยไม่มีใครยกเว้นมาเถอะให้ข้าเอาเหล้าองุ่นมาให้พวกเขาดื่มเมรัยเต็มที่และพรุ่งนี้ก็จะเหมือนวันนี้จะใหญ่โตและมากมายยิ่งกว่าอีกอิสยาห์ห้าสิบเจ็ดรูปเคารพอันไร้ประโยชน์ของอิสราเอลคนชอบธรรมตายจากไปและไม่มีผู้ใดใส่ใจคนซื่อตรงถูกเอาไปเสียโดยไม่มีใครเข้าใจเพราะคนชอบธรรมถูกเอาไปเสียจากภัยพิบัติ เขาเข้าไปในสันติสุขผู้ดำเนินในความเที่ยงธรรมของเขาก็พักสงบบนที่นอนของเขาแต่พวกเจ้าพวกลูกชายของแม่มดลูกหลานของคนล่วงประเวณีและหญิงแพศยาจงเข้ามาใกล้ที่นี่พวกเจ้าพูดเย้ยหยันผู้ใด เจ้าอ้าปากกว้างและแลบลิ้นยาวใส่ใครเจ้าทั้งหลายเป็นลูกทรยศเป็นเชื้อสายหลอกลวงไม่ใช่หรือพวกเจ้าผู้เร่าร้อนด้วยราคะท่ามกลางต้นโอ๊กภายใต้ต้นไม้เขียวทุกต้นทั้งฆ่าลูกทั้งหลายของเจ้าในหุบเขาใต้ซอกหินของหน้าผาส่วนแบ่งของเจ้าอยู่กลางหินเกลี้ยงเกลาของหุบเขาพวกมันพวกมันเป็นส่วนของเจ้าเจ้าได้เทเครื่องดื่มบูชาด้วยและนำธัญบูชามาถวายเราจะยอมผ่อนปรนในเรื่องเหล่านี้หรือบนภูเขาสูงเด่นเจ้าตั้งที่นอนของเจ้าไว้และเจ้าได้ถวายเครื่องบูชาที่นั่นเจ้าได้ตั้งสัญลักษณ์ของเจ้าไว้หลังประตูและเสาประตูเพราะว่าในการละทิ้งเรานั้นเจ้าได้เปิดผ้าคลุมเตียงของเจ้าและเจ้าขึ้นไปบนนั้นเจ้าทำให้มันกว้างและเจ้าตกลงกับพวกมันเพื่อเจ้าเองเจ้ารักเตียงของพวกมันและเจ้ามองดูความเปลือยเปล่าเจ้าเดินทางไปหาพระโมเลกพร้อมกับน้ำมันและทวีน้ำหอมของเจ้าและเจ้าส่งทูตของเจ้าไปไกลแม้นให้ลงไปถึงแดนคนตายเจ้าเหน็ดเหนื่อยเพราะเจ้าเดินทางมากมายแต่เจ้าไม่ได้พูดว่าหมดหวังกำลังของเจ้าได้รับการฟื้นฟูเจ้าจึงไม่ได้อ่อนเปลี้ยไปเจ้าครั่นคร้ามและกลัวใครเจ้าจึงได้โกหกและไม่ระลึกถึงเราทั้งไม่เอาใจใส่เราเราได้ปิดปากอยู่เป็นเวลานานจนเจ้าไม่เกรงกลัวเราไม่ใช่หรือเราจะบอกถึงความชอบธรรมและการกระทำของเจ้าแต่มันก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าเมื่อเจ้าร้องขอให้รูปเคารพที่เจ้าสะสมไว้นั้นช่วยเจ้าสิแต่ลมจะพัดมันไปหมดลำพังลมหายใจก็หอบมันไปแล้วแต่ผู้ลี้ภัยในเราจะได้ครอบครองแผ่นดินและจะได้ภูเขาบริสุทธิ์ของเราเป็นมรดกทรงสัญญาที่จะช่วยเหลือและรักษาโรคจะมีการกล่าวว่าจงพูนดินขึ้นจงพูนดินขึ้นและจงจัดเตรียมทางจงรื้อถอนอุปสรรคจากทางของชนชาติเราองค์ผู้สูงเด่นและสูงส่งผู้ดงทรงดำรงอยู่นิรันดร์ทรงพระนามว่าบริสุทธิ์ตรัสดังนี้ว่าเราดำรงอยู่ในที่สูงและบริสุทธิ์และอยู่กับผู้สำนึกผิดและมีจิตวิญญาณที่ถ่อมเพื่อฟื้นฟูวิญญาณจิตของผู้ที่ถ่อมและฟื้นใจของผู้สำนึกผิดเพราะเราจะไม่ต่อสู้อยู่เป็นนิจหรือโกรธอยู่ตลอดไปเพราะวิญญาณจิตจะสลบสลายต่อหน้าเราคือชีวิตทั้งหลายที่เราสร้างมานั้นเราโกรธเนื่องด้วยบาปเรื่องความโลภของเขาเราตีเขาเราซ่อนหน้าด้วยความโกรธแต่เขายังเดินกลับไปยังวิถีใจของเขาเองเราได้เห็นวิถีของเขาแล้วแต่เรารักษาเขาให้หายเราจะนำเขาและและฟื้นการชูใจให้แก่เขาและให้แก่ผู้ไว้ทุกข์ของเขาทั้งสร้างผลของริมฝีปากสันติภาพสันติภาพแก่คนไกลและคนใกล้และเราจะรักษาเขาให้หายพระยาเวห์ตรัสแต่คนอธรรมนั้น เหมือนทะเลที่กำเริบซึ่งนิ่งสงบอยู่ไม่ได้และน้ำของมันก็กวนตมและเลนขึ้นมาไม่มีสันติสุขแก่คนอธรรมพระเจ้าของข้าพเจ้าตรัสการนมัสการที่ผิดและที่ถูกต้องจงร้องดังๆอย่าออมเสียงไว้จงเปล่งเสียงของเจ้าเหมือนเป่าเขาสัตว์จงแจ้งให้ชนชาติของเรารู้ตัวในเรื่องการทรยศของเขา ให้เชื้อสายของยาโคบรู้ตัวในเรื่องบาปของเขากระนั้นเขายังแสวงหาเราทุกวันและยินดีจะรู้จักทางของเราราวกับว่าเขาเป็นประชาชาติที่ทำความชอบธรรมและไม่ได้ละทิ้งกฎหมายของพระเจ้าของเขา เขาขอกฎหมายชอบธรรมจากเราพวกเขายินดีจะเข้าใกล้พระเจ้าทำไมทำไมพวกข้าพระองค์อดอาหารแต่พระองค์ไม่ทอดพระเนตรทำไมพวกข้าพระองค์ถ่อมตัวลงแต่พระองค์ไม่สนพระทัยนี่แน่ในวันที่เจ้าอดอาหารนั้นเจ้าทำตามใจเจ้าและบีบบังคับคนงานทั้งหมดของเจ้านี่แน่เจ้าอดอาหารเพียงเพื่อวิวาทและต่อสู้และเพื่อต่อยด้วยหมัดอธรรมการอดทนอดอาหารอย่าง เจ้าในวันนี้จะไม่ทำให้เสียงของเจ้าได้ยินไปถึงที่สูง นี่คือการอดอาหารที่เราเลือกหรือ นี่คือคือวันที่คนถ่อมตัวเองลงหรือคือการก้มศีรษะของเขาลงเหมือนต้นอ้อเล็กแล้วปูผ้ากระสอบและขี้เถ้าเป็นที่รองนั่งหรือเจ้าจะเรียกการอย่างนี้ว่าอดอาหารหรือและเป็นวันที่พระยาเวห์โปรดปรานหรือ เราเลือกการอดอาหารอย่างนี้ไม่ใช่หรือคือการแก้พันธนะอธรรมและแก้สายรัดของแอกการปลดปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระ และการหักแอกทั้งหมดเสียคือการแบ่งอาหารของเจ้ากับคนหิวและการนำคนยากไร้บ้านเข้ามาอยู่ในบ้านไม่ใช่หรือและเมื่อเห็นคนเปลือยกายก็คลุมกายเขาไว้ทั้งไม่ซ่อนตัวเจ้าจากญาติของเจ้าไม่ใช่หรือและความสว่างจะพุ่งออกมาแก่เจ้าเหมือนรุ่งอรุณและการรักษาแผลของเจ้าจะมีขึ้นอย่างรวดเร็วความชอบธรรมของเจ้าจะเดินนำหน้าเจ้าและพระสิริของพระยาเวห์จะระวังหลังเจ้าและเมื่อเจ้าทูลพระยาเวห์จะทรงตอบเมื่อเจ้าร้องพระองค์ตรัสว่าเราอยู่นี่ถ้าเจ้าเอาแอกออกไปท่ามกลางเจ้ารวมทั้งการชี้หน้าและคำพูดอธรรมและถ้าเจ้าทุ่มเทชีวิตของเจ้าแก่ผู้หิวโหยและไม่ให้ผู้ถูกข่มใจได้เอิบอิ่มเอิบ และเอาความสว่างจะโผล่ขึ้นแก่เจ้าในความมืดว่าความมืดคลุ้มของเจ้าจะเป็นเหมือนเที่ยงวัน และพระยาเวห์จะทรงนำเจ้าอย่างต่อเนื่องและทำให้เจ้าตัวเจ้าอิ่มเอิบในที่แห้งแล้งและทำให้กระดูกของเจ้าแข็งแรงและเจ้าจะเป็นเหมือนสวน มีน้ำชุ่มเหมือนน้ำพุที่น้ำของมันจะไม่ขาดสิ่งปรักหักพังโบราณของเจ้ารับจะรับการสร้างขึ้นใหม่เจ้าจะซ่อมเสริมรากฐานของคน หลายชั่วอายุขึ้นใหม่เจ้าจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ซ่อมกำแพงที่พังผู้ซ่อมถนนผู้ซ่อมแซมถนนให้เหมือนเดิมเพื่ออยู่อาศัยถ้าเจ้าหันเท้าจากการเหยียบย่ำวันสปาโตเพื่อจากการทำตามใจของเจ้าในวันบริสุทธิ์ของเราและเรียกสปาโตว่าวันปิติยินดีและเรียกวันบริสุทธิ์ของพระยาเวห์ว่าวันมีเกียรติถ้าเจ้าให้เกียรติวันนั้นไม่ไปตามทางของเจ้าเองไม่ทำตามความพอใจของเจ้าหรือพูดเรื่องไร้สาระแล้วเจ้าจะปิติ ยินดีในพระยาเวห์และเราจะให้เจ้าขึ้นขี่อยู่บนที่สูงของแผ่นดินโลกและเราจะเลี้ยงเจ้าด้วยมรดกของยาโคบบิดาของเจ้าเพราะโอษฐ์ของพระยาเวห์ได้ตรัสแล้ว พันธสัญญาใหม่สองเธสะโลนิกาบทที่สองคนนอกกฎหมาย เกี่ยวกับการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราและการที่จะทรงรวบรวมเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์นั้นพี่น้องทั้งหลายเราขอให้ท่านอย่าหวั่นไหวง่ายๆหรือตื่นตระหนกไปกับคำพยากรณ์รายงานหรือจดหมายที่อ้างว่ามาจากเราระบุว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงแล้วอย่าให้ใครมาล่อลวงท่านว่าไม่ว่าในทางใดๆเพราะยังไม่ถึงวันนั้นจนกว่าจะเกิดการกบฏและคนนอกกฎหมาย ซึ่งถูกกำหนดให้พินาศนั้นปรากฏตัว มันจะต่อต้านและยกตนขึ้นข่มทุกสิ่งที่ได้ชื่อว่าพระเจ้าหรือเป็นที่เคารพบูชาเพื่อว่ามันจะตั้งตนขึ้นครองวิหารของพระเจ้าและประกาศตัวเป็นพระเจ้าท่านจำไม่ได้หรือตอนที่ข้าพเจ้าอยู่กับท่านข้าพเจ้าเคยบอกเรื่องนี้แก่ท่านแล้วและบัดนี้ท่านก็รู้ว่าอะไรเหนี่ยวรั้งมันไว้เพื่อ ให้มันปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมเพราะอำนาจลับๆของคนนอกกฎหมายนี้กำลังทำงานอยู่แล้วแต่ผู้เหนี่ยวรั้งมันไว้ขณะนี้จะเหนี่ยวรั้งมันไว้ต่อไปจนกว่าเขาจะถูกรับ ไปพ้นทาง เมื่อนั้นคนนอกกฎหมายนี้จะปรากฏตัวองค์พระเยซูเจ้าจะทรงโค่นล้มด้วยลมจากพระโอษฐ์และทำลายล้างมันด้วยความรุ่งโรจน์ของการเสด็จมาของพระองค์คนนอกกฎหมายนี้จะมาโดยฤทธิ์อำนาจของซาตานซึ่งแสดงออกในการอัศจรรย์หมายสำคัญและปาฏิหาริย์สารพัดชนิดซึ่งล้วนแต่จอมปลอมและในความชั่วร้ายทุกชนิดอันล่อลวงบรรดาผู้กำลังพินาศพวกเขาพินาศเพราะปฏิเสธที่จะรักความจริงซึ่งนำไปสู่ความรอดด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรง ความลุ่มหลงมาครอบงำเขาทั้งหลายเพื่อเขาจะเชื่อคำโกหกและเพื่อคนทั้งปวงจะไม่ยอมเชื่อความจริงแต่กลับชื่นชมความชั่วร้ายจะถูกตัดสินลงโทษ ยืนหยัดมั่นคงแต่เราควรขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านเสมอพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าทรงเลือกท่านมาตั้งแต่ต้นให้ได้รับความรอดโดยการทรงชำระให้บริสุทธิ์จากพระวิญญาณและโดยการเชื่อความจริงพระองค์ได้ทรงเรียกท่านมาสู่สิ่งนี้ผ่านทางข่าวประเสริฐที่เราประกาศเพื่อท่านจะร่วมในพระเกียรติสิริของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงยืนหยัดและยึดมั่นในคำสั่งสอนที่เราถ่ายทอดให้ท่านไม่ว่าโดยทางวาจาจากปากของเราหรือทางจดหมาย ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเองและพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ทรงรักเราและได้ประทานกำลังใจนิรันดร์และความหวังใจอันดีแก่เราโดยพระคุณนั้นทรงให้กำลังใจและทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นเพื่อทำและพูดในสิ่งที่ดีทุกอย่าง จบการอ่านประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พระเจ้าอวยพรครับ